5 ปีก่อน เมียนมาเริ่มเปิดประเทศ อ้าแขนรับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามา จนตอนนี้สังคมเปลี่ยนแปลงไปมาก รถยนต์ที่มากขึ้น วิถีชีวิตผู้คนที่เริ่มเปลี่ยนไป แต่ภาพที่แม้จะดูปกติในประเทศอื่น ทว่ากลับดูแปลกใหม่ในเมียนมา คือภาพประชาชนใช้โทรศัพท์มือถืออัจฉริยะ หรือสมาร์ทโฟนมากขึ้น โทรศัพท์มือถือที่ทยอยออกรุ่นใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง แม้จะช้าสักหน่อย แต่เมียนมาก็มีจำหน่ายเช่นกัน และเป็นสินค้ายอดนิยม และใช้กันแพร่หลายแล้วในปัจจุบัน ทั้งนี้แน่นอนว่าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์สักวันต้องเกิดข้อบกพร่องหรือเสียหาย เมื่อถึงเวลานี้ผู้บริโภคอย่างเราคงตบเท้าไปศูนย์บริการตามยี่ห้อโทรศัพท์มือถือนั้นๆ แต่ในเมียนมากลับไม่ง่ายเช่นนั้น เพราะแม้มือถือหลากรุ่นหลายยี่ห้อจะวางขายกันทั่วไป แต่ศูนย์บริการยังมีไม่มาก และไม่ครอบคลุมโทรศัพท์มือถือทุกยี่ห้อ ด้วยเหตุนี้อาชีพช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือจึงมีบทบาทสำคัญขึ้นมา หลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีลูกค้าเข้ามาใช้บริการไม่ขาดสาย นายโซนองวิน ช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือในนครย่างกุ้งเปิดเผยว่าไม่ได้เรียนซ่อมโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนมาโดยตรง แต่เรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ต
iPhone နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျန်တဲ့ဖုန်းတွေနဲ့စာလို့ရှိရင် iPhone နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟိုနည်းနည်းပိုလွယ်တယ်လို့ပြောလို့ရ။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ iPhone အသစ်ထွက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်foreign ကတော်တော်များများကချက်ချင်းအသစ်ဝယ်ပြီးရတယ်တို့ကအသစ်ဝယ်ပြီးချင်းချင်းကိုချက်ချင်းပဲအကုန်ဖွင့်တယ်ဖွင့်တဲ့ဟာကိုလည်းအကုန် step by step ပြတယ်ပြီးတော့ဘယ် parts တွေကဘယ်လိုဘယ်လိုလဲလို့ရတယ်ဆိုတော့ဗသူတို့ကတခါတည်းပြ
แต่ปัญหาใหญ่สำหรับช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือ คือหาอะไหล่สำรองได้ค่อนข้างยาก รถยนต์ทันสมัยเองเพิ่มมากขึ้นบนท้องถนนเมียนมาเช่นกัน ยกตัวอย่างบริษัทฟอร์ดผู้ผลิตรถยนต์ในสหรัฐ ที่เพิ่งเปิดโชว์รูมแสดงรถแห่งแรกในเมียนมาเมื่อไม่นานมานี้ เปิดเผยว่าได้เริ่มจัดชั้นเรียนอบรมทักษะการซ่อมรถให้กับพนักงานท้องถิ่น แต่ยอมรับว่าต้องใช้เวลาฝึกฝนนาน พอๆกับการเรียนแพทย์เลยทีเดียว
Master Technician is a 5-year training program and investment of time for these fantastic vehicles and to be able to, so it's quite an investment. Our focus now is on the people here and developing them.
อย่างไรก็ดี ศูนย์บริการของบริษัทผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ยังมีไม่มาก ดังนั้นผู้ใช้รถยนต์ส่วนใหญ่จึงยังต้องพึ่งช่างซ่อมรถยนต์ทั่วไป แต่เช่นเดียวกับโทรศัพท์มือถือที่อะไหล่และอุปกรณ์บางส่วนหาได้ค่อนข้างลำบาก แต่ช่างเครื่องยนต์เมียนมามีวิธีรับมือกับความท้าทายนี้
ဒီနည်းပညာနဲ့ပတ်သက်တော့ဘယ်မှလည်းရှာလို့မကိုယ့်ကိုဒီလာတဲ့ကားတွေကိုဆေးစားလက်လာတာကိုမသိတာရှိလို့ရှိရင်ဒီကြုံဘူးတဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ဆရာကြီးအထက်ထက်တွေဝါရှော့ဆရာကြီးရှိတယ်လေ။အဲသူကဒီလုတ်ဖို့ကန်နီးတွေကိုကနည်းနည်း information မေးကြည့်လိုက်ကိုကကိုပြန်ဆန်းစစ်လိုက်အခြေတော့လောက်ရတော့နည်းနည်းတော့အမားမရှိအောင်လည်းလောက်ရတော့။
ด้วยสังคมเมียนมาที่ทันสมัยมากขึ้นทุกวัน มีหลายอย่างที่พัฒนาตามไม่ทัน ยกตัวอย่างศูนย์บริการซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ ดังนั้นช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือ และช่างซ่อมรถยนต์ท้องถิ่นเอง จึงเป็นเสมือนสะพานชั่วคราว ที่ช่วยให้ชาวเมียนมาใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ได้ จนกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆจะเกิดขึ้น เพื่อรองรับความต้องการของประชาชน ทศพลชัยสำริดผล ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน